สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 1512 หลังจากที่สุมาฉุนหยุดมือลงมันก็ไม่มีความคิดจะลงมือหลงเหลือสืบไป นั่นเพราะเมื่อครู่มันได้พยายามจู่โจมเข่นฆ่าผู้อื่นสุดกำลังที่มีแล้วอนิจจายังไม่อาจบุกฝ่าปราการป้องกันของผู้อื่นเขาได้เลย ในเมื่อรั้นจะลงมือจู่โจมสืบต่อผลลัพธ์ก็คงเดิมมิสู้หยุดมือไว้เพื่อประหยัดเรี่ยวแรงยังประเสริฐกว่า เป็นข้าดูเบาเจ้าไป หลังจากมองกล่าวกับต้วนหลิงเทียนเสียงเข้มจบคำสุมาฉุนก็หันหลังเตรียมจะจากไป ข้าให้เจ้าไปได้แล้วหรือ ต้วนหลิงเทียนหยีตาลงเล็กน้อยมุมปากยกยิ้มแสยะเยียบเย็นทันใดนั้นพลังเซียนอมแต่ต้นกำเนิดทั่วร่างของเขาก็ปะทุลุกโชนขึ้นมาแผ่กลิ่นอายพลังกล้าแข็งสถานไปในบรรยากาศ ได้ยินวาจาดังกล่าวของต้วนหลิงเทียนร่างสุมาฉุนที่คิดจากไปก็ชะงักหยุดลงจากนั้นมันก็หันมาเหลือบมองต้วนหลิงเทียนกล่าวออกด้วยน้ำเสียงเฉยเมยข้ายอมรับว่าพลังป้องกันของเจ้าสูงส่งสุดที่ข้าจะบุกฝ่าเข้าไปได้ อย่างไรเสียความเร็วของเจ้านับเป็นอะไรในสายตาข้าแม้ข้าจะไม่ลงมือตอบโต้อะไร อาศัยเคลื่อนร่างหลบเจ้าถ่ายเดียว นั่นก็มากพอให้เจ้าหมดหนทางแต่ได้แม้แต่ชายเสื้อของข้า สุมาฉุนกล่าวถึงจุดนี้น้ำเสียงของมันก็กลายเป็นหยิ่งผยองอีกครั้งข้ามิอาจทำลายการป้องกันเจ้าได้ก็จริง แต่เจ้าก็ไม่มีวันตามความเร็วของข้าได้ทัน แม้ข้าฆ่าเจ้าไม่ได้ แต่เจ้าก็ไม่มีหนทางฆ่าข้าเช่นกัน ในเรื่องของความเร็วแล้วสุมาฉุนดูจะมั่นใจถึงขีดสุด ต้องทราบด้วยว่ากฎที่มันเลือกทำความเข้าใจก็คือกฎแห่งลมที่โดดเด่นในเรื่องของความเร็วเป็นทุน อีกทั้งในบรรดาความลึกซึ้งที่มันเข้าใจทั้งสองประการนอกจากความหมายแห่งลมแล้วความลึกซึ้งอีกประการก็คือลมกรดที่โดดเด่นในเรื่องความเร็วเป็นที่สุดของกฎแห่งลม กล่าวจบคำสุมาฉุนก็คร้านจะสนใจต้วนหลิงเทียนสืบไปหันหลังกลับและจากไปทันที ในขณะที่สุมาฉุนหันหลังจากไปเสียงเยียบเย็นต้วนหลิงเทียนพลันดังขึ้นไล่หลังแล้วหากข้าใช้อุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันเล่า คำพูดนี้ของต้วนหลิงเทียนเสมือนแหลนพุ่งตรงทะลวงกลางหูของสุมาฉุนก็ไม่ปานทำให้ร่างสุมาฉุนถึงกับชะงักลงโดยพลัน ครู่ต่อมา มันที่เร่งรีบหันหน้ากลับมาดูชมก็พบว่าพลองยาวในมือต้วนหลิงเทียนอันเป็นอุปกรณ์อมตะระดับราชานั้นไม่อยู่แล้ว แต่ในมือต้วนหลิงเทียนกลับถือไว้ด้วยแหวนวงหนึ่ง แหวนวงนี้แลดูแตกต่างจากแหวนทั่วไปเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นตัวแหวนยังประดับไปด้วยมณี9เม็ดซึ่งแต่ละเม็ดก็มีรูปร่างแตกต่างกันออกไป นอกจากนั้นทั่วทั้งตัวแหวนกลับเป็นสีแดงเพลิงและท่าทางจะไม่ใช่สีที่ชุบย้อมภายหลังแต่เป็นสีสันของวัตถุดิบที่ใช้หลอมแหวนวงนี้ขึ้นมา รัศมีพลังลี้ลับที่แผ่กำจายออกมาเรื่อยๆรอบตัวแหวนนั้นเดิมทีไม่ได้ส่องสว่างเท่าอุปกรณ์อมตะระดับราชาด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามทันทีที่ต้วนหลิงเทียนถ่ายทอดพลังลงไปตัวแหวนก็เริ่มแผ่ซ่านกลิ่นอายพลังอันน่าพรั่นพรึงออกมา ยิ่งไปกว่านั้นทันทีที่กลิ่นอายพลังหน้าพรั่นพรึงดังกล่าวเริ่มแผ่ซ่านออกมาสุมาฉุนที่สัมผัสได้ถึงก็รู้สึกเสมือนตัวเองสูดได้กลิ่นแห่งความตายประการหนึ่ง อุปกรณ์อมตะระดับจอมราชัน หากตอนแรกบอกว่าการที่ต้วนหลิงเทียนเอ่ยถึงอุปกรณ์อมตะจอมราชันขึ้นมา มันคิดว่าต้วนหลิงเทียนกำลังเสแสร้งหล่ะก็ มาตอนนี้พอสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายพลังอันน่าพรั่นพรึงที่ตัวแหวนแผ่ซ่านออกมากดดันในบรรยากาศสุมาฉุนก็มั่นใจเต็ม10ส่วน ว่าแหวนในมือต้วนหลิงเทียนวงนี้เป็นอุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันแน่นอน เป็นไปได้อย่างไรกัน อาศัยยอดเซียนอมตะเช่นมันไฉนมีอุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันไว้ในครอบครองได้ ตอนนี้ใจของสุมาฉุนว้าวุ่นนักมันไม่อาจทำใจเชื่อได้ลงคอจริงๆว่าต้วนหลิงเทียนจะมีอุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันในมือ ต้องทราบด้วยว่ากระทั่งตระกูลสุมาของมันที่เป็นขุมกำลังระดับ7อันน่าเกรงขามยังไม่มีแม้แต่อุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันสักชิ้น ทั้งต่อให้ตระกูลสุมาของมันจะมีอุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันจริงแต่พวกมันก็คงไม่กล้าเปิดเผยออกมาโดยง่ายเพราะหากเรื่องแพร่งพรายออกมาน่ากลัวว่าตระกูลสุมาของมันก็คงไม่มีปัญญารักษาอุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันเอาไว้ได้เลย ภายในเขตปกครองของคฤหาสน์เฉวียนโยหากจะถามว่าขุมกำลังระดับ7ที่พอจะมีความสามารถรักษาอุปกรณ์ตะระดับจอมราชันเอาไว้ได้หลักก็คงมีแต่3นิกาย2ตระกูลเท่านั้น แต่เป็นธรรมดาว่าหาก3นิกาย2ตระกูลคิดจะเก็บอุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันเอาไว้ใช้จริงๆเรื่องนี้ต้องได้รับความเห็นชอบจากคฤหาสน์เฉวียนโยก่อน เรื่องนี้บอกให้รู้ว่าอุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันมีคุณค่าถึงเพียงใด ทว่าตอนนี้อุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันที่ว่ากลับมาปรากฏอยู่ในมือของยอดเซียนอมตะผู้หนึ่งจึงทำให้สุมาฉุนรู้สึกยากที่จะเชื่อได้ลงคอกระทั่งเห็นเองกับตามันยังไม่อยากจะเชื่อ หนี ชั่วพริบตาต่อมาสุมาฉุนก็ดึงสติกลับคืนได้ฉับไวและในหัวมันก็หลงเหลือเพียงหนึ่งความคิดเท่านั้น หนี ความเร็วของอีกฝ่ายไม่อาจเทียบชั้นกับมันได้ก็จริง ทว่าหากเป็นอีกฝ่ายที่อุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันไว้ในมือเล่าเรื่องราวมันจะแปรเปลี่ยนกลับกลายไปดั่งหนังคนละม้วนเพราะอย่างน้อยๆความเร็วในการโจมตีของอีกฝ่ายก็สามารถไล่ทันความเร็วของมันได้แน่นอน ตอนนี้สิ่งเดียวที่มันต้องกระทำก็คือเร่งรุดหลบหนีออกไปให้พ้นระยะจู่โจมของอีกฝ่ายเพราะตราบใดที่อีกฝ่ายไม่อาจเพ่งเล็งมาที่มันได้ตัวมันก็สามารถหลบหนีจากไปได้อย่างปลอดภัย แต่สิ่งที่มันกำลังคิดมีหรือที่ต้วนหลิงเทียนจะคิดไม่ได้ หากไม่มั่นใจ มีหรือต้วนหลิงเทียนจะจงใจกล่าวเตือนอีกฝ่ายแต่แรกว่าเขามีอุปกรณ์อมตะระดับจอมราชัน คิดหนีงั้นหรือแต่เจ้าจะหนีได้พ้น เมื่อเห็นว่าร่างสุมาฉุนได้ลุกโหมไปด้วยสายลมเขียวครามดั่งพายุและร่างของอีกฝ่ายก็พุ่งว่าไปด้วยความเร็วอันน่ากลัวปานสายลมกันโชกหอบหนึ่งมุมปากต้วนหลิงเทียนก็ยกแสบเผยยิ้มเย้ยหยันออกมา ความหมายลึกซึ้งพื้นที่โน้มถ่วง แทบจะพร้อมกันกับที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวจบคำห้วงอากาศรอบกายของสุมาฉุนก็ปรากฏสนามพลังโน้มถ่วงอันน่าพรั่นพรึงขุมหนึ่งสะกดกักเอาไว้ก่อนที่มันจะทันได้พุ่งร่างหนีไปไหนได้ไกล และทิศทางของสนามพลังโน้มถ่วงนั้นต้วนหลิงเทียนยังควบคุมให้มันสวนทางกับการเคลื่อนที่ของสุมาฉุนอย่างแยบคายแม้จะไม่อาจหยุดร่างสุมาฉุนได้ชะงัดแต่ก็ทำให้อีกฝ่ายช้าลงจมหู วุ้มมัม และในขณะที่ร่างสุมาฉุนชะงักทั้งความเร็วตกลงหวบหาบเสี้ยวพริบตานั้นเองแหวนก้าววิญญาณอย่างลี้ลับที่ต้วนหลิงเทียนถ่ายพลังลงไปขุมใหญ่ก็ได้ปลดปล่อยพลังอันน่ากลัวออกมาขุมหนึ่ง ชิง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  ตัวแหวนทอประกายสว่างจ้าปานมีเปลวเพลิงลุกโชนทันใดนั้นมณีทั้งเก้า บนตัวแหวนก็แผ่พุ่งพลังออกมาก่อเกิดเป็นกระบี่พลังมีสภาพเก้าเล่มแต่ละเล่มยังเปล่งกลิ่นอายพลังคมกล้าปานจะสับสะบั้นได้ทุกสิ่ง แหวนเก้าวิญญาณอย่างลี้ลับในมือของต้นหลิงเทียนนั้นก็เป็นเขาได้มาจากพี่ใหญ่เผยโดยมีจุดประสงค์เพื่อใช้มันตามหาแหวนเก้าวิญญาณหยินลี้ลับตามคำขอของอีกฝ่ายทว่าคนที่ฝากฝังเรื่องนี้ให้เขาอย่างพี่ใหญ่เผยผู้ลึกลับกลับหายตัวไปไหนก็ไม่ทราบ ปกติแล้วเขาก็ไม่กล้าจะนำแหวนวงนี้ออกมาใช้งานให้ผู้ใดเห็นง่ายๆเพราะนั่นจะกลายเป็นการชักนำเพศภัยมาสู่ตัว แต่วันนี้ที่ไฉนเขาถึงนำมันออกมานั้นเพราะเขามั่นใจว่าคนตายไม่อาจพูดได้อย่างดีอีกฝ่ายก็ได้แต่นำเรื่องนี้ไปเล่าในเมืองผีเท่านั้น นอกจากนั้นที่สำคัญที่สุดก็คือเขาตระหนักได้แต่แรกว่าในแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับต่ำแห่งนี้ไม่อาจใช้ยันอมตะสื่อสารใดๆได้เลยต่อให้เป็นยันอมตะสื่อสารทางวิญญาณก็ตามที เรียกว่าค่ายกลที่ปกคลุมไปทั่วแดนได้ปิดกั้นพลังอาคมสื่อสารทั้งหมดเอาไว้ สิ่งนี้ไม่ใช่แค่กันไม่ให้มีการติดต่อกับโลกภายนอกเท่านั้นแต่ยังกันท่าไม่ให้เหล่าคนจากขุมกำลังเดียวกันติดต่อเพื่อมารวมกลุ่ม และออกล่าเข่นฆ่าสังหารผู้อื่นด้วยอาศัยกำลังคนเข้าว่า ฟับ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  ถึงแม้จะพยายามหลบหนีเต็มกำลังสามารถที่มีแต่สุดท้ายสุมาฉุนที่ความเร็วตกลงก็ยังได้ยินเสียงหนึ่งแว่วดังเข้าหูชัดเจน และเสียงดังกล่าวพอดังเข้าหูของมันก็เสมือนเสียงเพรียกแห่งความตายก็ไม่ปานใจมันร้อนรนกังวลแทบปริแตก มันกลับเข้าใจความลึกซึ้งพื้นที่โน้มถ่วงถึงขั้นนี้แล้ว ด้วยสัมผัสได้ถึงสนามพลังแรงโน้มถ่วงที่ดูดรั้งฉุดร่างเอาไว้สุมาฉุนก็ตระหนักได้ทันทีว่าความเข้าใจในความหมายลึกซึ้งพื้นที่โน้มถ่วงของต้วนหลิงเทียนนั้นบรรลุถึงขั้นใช้ออกได้ดั่งใจแล้ว และในสายตาของมันนี่ก็เสมือนความลึกซึ้งประการที่3ที่ต้วนหลิงเทียนเข้าใจ อายุไม่ถึง100 ปีกลับเข้าใจความหมายแห่งดินเข้าใจความลึกซึ้งที่โดดเด่นด้านการป้องกันแถมยังเข้าใจความลึกซึ้งพื้นที่โน้มถ่วงทั้งหมดเป็นการเข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งดินถึง3ประการ ความสามารถระดับนี้ ที่แท้มันกำลังเจอกับสัตว์ประหลาดจากนรกขุมใดกันแน่ หากมันไม่ได้มาพบเจอกับตาให้คนอื่นมาพูดให้ตายมันก็ไม่มีวันเชื่อเพราะมันสุดที่จะจินตนาการได้ออกจริงๆ ว่าสัตว์ประหลาดเช่นนี้มาปรากฏตัวในเขตคฤหาสน์เฉวียนโยได้อย่างไร หากไร้แรงดึงดูดอันน่ากลัวฉุดรั้งร่างกายเอาไว้สุมาฉุนมั่นใจว่าตัวเองต้องรอดพ้นพลังอำนาจสังหารจากอุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันของอีกฝ่ายได้แน่นอน อย่างไรก็ตามสนามพลังโน้มถ่วงของอีกฝ่ายนั้นทรงอานุภาพเกินไปความเร็วของมันถึงกับตกลงฮวบฮาบตอนนี้มันไม่มีหนทางหลีกหนีพลังสังหารจากอุปกรณ์อมตะจอมราชันของอีกฝ่ายได้เลย ไม่ เมื่อกระบี่พลังทั้ง9ที่ก่อเกิดจากพลังอำนาจของแหวนเก้าวิญญาณอย่างลี้ลับเจียนบรรลุถึงตัวสุมาฉุนมันก็ร่ำร้องออกมาเสียงหลงจากนั้นก็ตัดสินใจหยุดร่างลงกลางหาว พริบตาต่อมาสายลมเขียวครามรอบกายของมันก็คล้ายจะลุกโหมขึ้นมาดั่งมหาพายุม้วนบนรอบร่าง ทันใดนั้นสายลมดั่งมหาพายุก็เริ่มควบแน่นก่อตัวก่อเกิดเป็นม่านพลังวายุเขียวครามห่อหุ้มคลุมร่างมันเอาไว้ดุจมีอำนาจแห่งเทพสายลมปกปักร่างกาย นอกจากนั้นสุมาฉุนก็เร่งเร้าโคจรพลังจนเกินขีดจำกัดจนมุมปากปรากฏโลหิตไหลซิบจ่ายพลังใช้ออกด้วยทุกสรรพวิชาที่มันมีหมายเพิ่มพูนพลังอำนาจในการปกป้องตัวเอง อย่างไรก็ตามสีหน้าของสุมาฉุนยะยังคงซีดลงปานกระดาษ เพราะมันไม่มีความมั่นใจแม้แต่น้อยว่าจะป้องกันพลังสังหารจากกระบี่พลังทั้ง9ที่ทรงอานุภาพน่าพรั่นพรึงจากอุปกรณ์อมตะจอมราชันได้เลย หากเจ้ากล้าฆ่าข้าตระกูลสุมาของข้าไม่มีวันปล่อยเจ้าไปแน่ ในห้วงเวลาแห่งความเป็นตายสุมาฉุนได้หันกลับมามองผ่านระยะไกลห่างสบตากับต้วนหลิงเทียนนักเขม็งกัดฟันข่มขู่ออกมาโดยยกอ้างตระกูลสุมาที่อยู่เบื้องหลังหมายให้ต้วนหลิงเทียนบังเกิดความกริ่งเกรงจนสภาวะพลังลดลงเล็กน้อยก็ยังดี อ้อนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าตระกูลสุมาจะรู้หรือเปล่าว่าข้าเป็นคนฆ่าเจ้า อย่างไรก็ตามต้วนหลิงเทียนไม่เพียงไม่กริ่งเกรงกลับกลันยังกล่าวเย้ยออกมาด้วยรอยยิ้มสดใส ชิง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  ขณะเดียวกันนั้นเองกระบี่พลังทั้ง9ที่ก่อเกิดจากอานุภาพของแหวนเก้าวิญญาณอย่างลี้ลับก็บรรลุถึงม่านพลังพิทักษ์ร่างสุมาฉุนในที่สุด กระบี่พลังคมกล้าหาใดเปรียบนั้นแม้เล่มแรกจะถูกม่านพลังของสุมาฉุนหยุดเอาไว้ได้แต่เล่มที่2พอบรรลุถึงตามติดไม่พ้นก็คงต้านทานได้ไม่ทันไรเกิดกระบี่พลังเล่มที่3ติดตามมาถึงก็สมควรฉีกกระชากม่านพลังของมันให้เปิดออกง่ายดาย สารเลวชาติชั่ว อุปกรณ์อมตะจอมราชันมันทรงพลังถึงขั้นนี้เชียว จังหวะนี้สุมาฉุนสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจอันน่ากลัวของอุปกรณ์อมตะจอมราชันซึ่งถึงทรวงขณะเดียวกันมันก็ไม่หลงเหลือความคิดจะต้านทานรับสืบต่อเร่งรีดเค้นพลังชั่วชีวิตที่หลงเหลือหมายหลบหนีทันที อนิจจาด้วยสนามพลังโน้มถ่วงที่เคี่ยวกระมันอย่างหนักหนาสาหัสความเร็วของมันก็ต่างจากจุดสูงสุดลิบลับ เปรียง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  เนื่องจากมันหันไปเร่งเร้าพลังเพื่อหลบหนีพลังที่มันจ่ายเพื่อรักษาม่านพลังเอาไว้ก็ต้องอ่อนโทรมลงอย่างช่วยไม่ได้เดิมที่สมควรต้านทานกระบี่ที่สองเอาไว้ได้สักพักก็ไม่อาจต้านทานอันใดได้ถูกทะลวงเจาะฝ่าเข้ามาในบัดดล ไม่ เมื่อม่านพลังอันเป็นปราการปกปักสุดท้ายถูกทะลวงเจาะในห้วงเวลาแห่งความเป็นตายสุมาฉุนก็ได้แต่ร่ำร้องออกมาด้วยความไม่ยินยอมพร้อมใจลั่นดังก้องฟ้าน้ำเสียงช่างเปี่ยมล้นไปด้วยความไม่ยินยอมถึงขีดสุด เพียงเพราะความแตกต่างของอุปกรณ์อมตะที่ถือครองอย่างอุปกรณ์อมตะจอมราชันตัวมันกลับต้องมาแพ้พ่ายตายตกต่อศัตรูที่อย่างดีก็แค่ทัดเทียมกับมัน โดยที่มันไม่อาจทำอะไรได้เลย จะให้มันเต็มใจยอมรับเรื่องราวเช่นนี้ได้อย่างไร ฉัว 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 อย่างไรก็ตามให้สุมาฉุนไม่ยินยอมพร้อมใจเพียงใดแต่สุดท้ายมันก็จำต้องตกตายภายใต้อำนาจกระบี่พลังของแหวนก้าววิญญาณอย่างลี้ลับในมือต้วนหลิงเทียน ร่างของสุมาฉุนนั้นถูกกระบี่พลังพุ่งตัดหั่นราวเนื้อสับหว่างคิ้วยังถูกเจาะทะลวงจนคนตกตายจนไม่รู้จะตกตายไปมากกว่านี้ได้อย่างไรแล้วศีรษะที่เป็นรูโหว่และปลิดปลิวไปคนละทางกับตัวสองตายังคงเบิกโพลงมองจ้องมาเขม็งเห็นได้ชัดว่ามันไม่เต็มใจตกตายถึงเพียงใด เปรี่ย หลังสุมาฉุนตกตายป้ายหยกสะสมคะแนนที่อยู่กับส่วนลำตัวที่กระเด็นปลิดปลิวก็เริ่มแตกตัวเป็นผงกลางอากาศก่อนจะมีแสงหนึ่งพุ่งเข้ามายังป้ายหยกสะสมคะแนนของต้วนหลิงเทียนคะแนนทั้งหมดของมันถูกเพิ่มเข้าไปในป้ายหยกสะสมคะแนนของต้วนหลิงเทียนเป็นที่เรียบร้อย ในเวลาเดียวกันต้วนหลิงเทียนก็หันไปมองมือข้างที่สวมแหวนซึ่งกระเด็นไปอีกทางก่อนจะใช้พลังทำลายแขนทิ้งและดูดแหวนพื้นที่ของมันกลับมา สุมาฉุนอัจฉริยะของขุมกำลังระดับ7ที่เปี่ยมล้นไปด้วยพลังฝีมือและฐานะจนได้รับการยอมรับว่าเป็นสุดยอดอัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของตระกูลสุมากลับต้องมาตกตายในแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับต่ำภายใต้เงื้อมือของต้วนหลิงเทียน และทั้งหมดเพียงเพราะต้วนหลิงเทียนมีอุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันไว้ในครอบครอง ในระนาบเทวโลกนั้นอุปกรณ์อมตะได้แบ่งออกเป็น369หรือก็คือมีระดับชั้นที่แตกต่างกันและแม้จะเป็นความต่างแค่ระดับเดียวแต่พลังอานุภาพก็แตกต่างกันราวคนละโลก ดุจเดียวกับพลังของอุปกรณ์อมตะระดับราชามันด้อยอานุภาพกว่าอุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันมาก ช่องว่างความต่างระหว่างทั้งสองยังมากกว่าความแตกต่างระหว่างอุปกรณ์อมตะระดับขุนนางกับอุปกรณ์อมตะระดับราชาเสียอีก จะยังไงก็แล้วแต่ เจ้าสุมาฉุนผู้นี้ช่างไวเป็นกรดจริงๆหากไม่เพราะข้าเข้าใจความลึกซึ้งพื้นที่โน้มถ่วงถึงระดับหนึ่งและได้รับความช่วยเหลือจากท่านแล้วล่ะก็ น่ากลัวว่าต่อให้ใช้อุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันก็คงยากจะฆ่ามันได้ ต้วนหลิงเทียนพูดกับทพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินในร่าง ตั้งแต่วินาทีแรกที่เขานำอุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันอมตะออกมาใช้ สุมาฉุนก็เสมือนถูกกำหนดให้ต้องตายโดยไม่ต้องสงสัยเลยเพราะถ้าหากเขาปล่อยให้มันรอดชีวิตไปโพธนาเรื่องที่เขามีอุปกรณ์อมตะจอมราชันในมือได้เขาก็ถึงคราวฉิบหายแน่แท้ ถึงตอนนั้นเว้นเสียแต่เขาจะยอมส่งมอบอุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันออกไปโดยดีเกรงว่าคงอยู่ยากแล้ว แต่เป็นธรรมดาว่าก่อนที่เขาจะควักอุปกรณ์อมตะจอมราชันออกมาใช้เป็นปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินได้ดีดลูกคิดรังแก้วมาดีแล้วและมั่นใจว่ามันจะช่วยให้เขาฆ่าสุมาฉุนได้แน่ๆ หึ ได้ยินคำพูดของต้วนหลิงเทียนปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินทำเสียงคล้ายพ่นลมออกจมูกค่อยยกเล่าออกเสียงเย็นเจ้าหนูเอ๋ยหากเจ้าสามารถเข้า ใจความลึกซึ้งพื้นที่โน้มถ่วงได้หมดจดวันนี้ต่อให้เจ้าไม่ใช้อุปกรณ์อมตะจอมราชันนั่นเจ้าก็มีพลังมากพอจะฆ่ามันได้ถมเถ ข้าขอบอกเจ้าไว้เลยพื้นที่โน้มถ่วงของกฎแห่งดินนั้นเสมือนตัวซวยของพวกสายความเร็วโดยแท้ เรียกว่าเป็นโคตรดาวคมของพวกมันเลยก็ว่าได้ หากเจ้าแตกฉานอย่างที่เจ้านั่นมันหลงเข้าใจไปจริงๆเจ้าย่อมใช้คุกศิลาทมิฬขังเจ้าสุมาฉุนนั่นได้ง่ายๆฟางเส้นสุดท้ายที่คอยช่วยชีวิตสุมาฉุนก็คือความเร็ว แต่พอมันถูกขังในคุกศิลาทมิฬยังจะต่างอะไรจากตะภาพในไห ถึงตอนนั้นเจ้าไม่ต้องใช้อุปกรณ์อมตะจอมราชันอะไรให้วุ่นวายจะบีบมันก็ตายจะคลายมันก็รอดดั่งลูกไก่ในกำมือ ปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินกล่าวค่อนแคะ ก็ใช่ ได้ยินคำพูดของปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินสองตาต้วนหลิงเทียนก็ฉายแสงจ้ามากล้นไปด้วยความปรารถนาประการหนึ่ง วรยุทธ์อมตะระดับราชาธาตุดินอย่างคุกศิลาทมิฬนั้นประกอบไปด้วยความลึกซึ้งของกฎแห่งดินสองประการหนึ่งคือความหมายแห่งดินที่เขาเข้าใจแล้ว ส่วนอีกหนึ่งก็คือความลึกซึ้งของพื้นที่โน้มถ่วงที่แม้เขาจะพอเข้าใจบ้างแล้วแต่ยังไม่ถึงขั้นแตกฉาน แน่นอนว่าการเข้าใจจนแตกฉานที่ว่าหมายถึงเขาเข้าใจความลึกซึ้งพื้นที่โน้มถ่วงถึงขั้นตอนความสำเร็จเบื้องต้น เพราะวรยุทธ์อมตะระดับราชามันทำให้เขามีขีดจำกัดเพียงเท่านี้ แต่ถึงจะทำได้แค่นั้นขอเพียงความลึกซึ้งพื้นที่โน้มถ่วงเขาบรรลุความสำเร็จขั้นตอนเบื้องต้นเขาก็จะใช้คุกศิลาทมิฬได้เต็มประสิทธิภาพสามารถกักขังสุมาฉุนไว้ได้ง่ายดายเสมือนเชิญท่านลงโอ่ง เมื่อสุมาฉุนกลายเป็นตะภาพในไหไปแล้ว อีกฝ่ายก็ได้แต่รอให้เขาเข่นฆ่าตามใจชอบเท่านั้น เพราะท้ายที่สุดแล้วภายในคุกศิลาทมิฬมันไม่อาจหนีไปไหนได้แถมความเร็วที่เป็นจุดเด่นสูงสุดก็ไม่อาจใช้ออก นี่เจ้าหนูว่าแต่เจ้าหนุดวงกุดนั่นมันมีคะแนนให้เจ้ากี่แต้มกันล่ะ ปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินเอ่ยถามออกมาด้วยความสงสัยเจ้าหนุดวงกุดนั่นมันร้ายกาจไม่ใช่ย่อยเลยท่าทางจะมีคะแนนไม่น้อยทีเดียว พอได้ยินคำถามของปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินต้วนหลิงเทียนก็แผ่สำนึกเทวะลงไปยังป้ายหยกสะสมคะแนนของเขาทันทีและในไม่ช้าเขาก็ได้รับทราบคะแนนที่เขามี 11 แต้มหมายความว่าคะแนนในป้ายหยกสะสมคะแนนของเจ้านั่นกลับมีถึง8แต้ม ต้วนหลิงเทียนกล่าวตอบปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดิน 8 แต้มเหรอ ปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินกล่าวทวนคำเบาๆจากนั้นก็นิ่งไปคล้านึกอะไรอยู่งานเข้าเจ้าแล้วไง พอเจ้าหนุดวงกุดนาต่ายว่าชื่อของมันในตารางจัดอันดับอะไรด้านนอกนั่นจะถูกลบหายไปหรือไงแล้วเกิดมิกนอเห็นว่าอยู่ๆคะแนนเจ้าก็พุ่งพรวดเดียว พริบตาก็โดดขึ้นไปอยู่อันดับสูงๆคนด้านนอกไม่รู้กันหมดหรือว่าเจ้าเป็นคนฆ่ามัน ถึงคราวนี้หลังเจ้ารอดกลับออกไปได้เจ้าจะเข้ารวมกับสามนิกายสอง ตระกูลอะไรนั่นและได้รับความคุ้มครองในระดับหนึ่งแต่ความคุ้มครองที่ว่าก็ไม่อาจปกป้องดูแลเจ้าได้ตลอดเวลาตระกูลสุมาอะไรที่ว่าต้องหาโอกาสล้างแค้นเจ้าจนได้ในสักวัน ดังนั้นเกิดคนของตระกูลสุมารู้ว่าเจ้าเป็นคนฆ่ามัน เจ้าต้องกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของพวกมันแน่ ปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินกล่าวออกมาด้วยความกังวล ท่านปฐพีเทพเรื่องนี้ขอท่านอย่าได้ห่วงเลย หลังได้ยินความวิตกกังวลของปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินต้วนหลิงเทียนก็ไม่ได้แลดูเป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรเพียงกล่าวอธิบายออกไปอย่างใจเย็นก่อนหน้าที่ท่านยังไม่ตื่นด้านนอกมีบอกเอาไว้แล้วว่าภายในแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับต่ำนั้นมีค่ายกลของจอมราชันสวรรค์ใต้ที่แฝงเร้นไปด้วยกฎของเวลาจัดตั้งเอาไว้ และเท่าที่ข้าได้ฟังมา ค่ายกลที่แฝงเร้นไปด้วยกฎแห่งเวลาที่ว่าทำให้เหล่าผู้ที่ตกตายในนี้ไม่อาจกระตุ้นเตือนคนภายนอกได้ทันที เพราะกว่าลูกแก้ววิญญาณของพวกมันที่อยู่ด้านนอกจะแตกออกก็มีทิ้งช่วงเวลาไปสักพักใหญ่ๆนี่เป็นมาตรการป้องกันไม่ให้คนภายนอกมองออกว่าใครลงมือฆ่าใครในนี้ จากจุดนี้บอกให้พวกเรารู้ว่าจอมราชันอมตะสวรรค์ใต้ที่จัดตั้งค่ายกลดังกล่าวขึ้น ได้คำนึงถึงเรื่องการล้างแค้นอะไรเทือกนี้เอาไว้แต่แรก ดังนั้นเรื่องที่ท่านกังวลย่อมไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน ต้วนหลิงเทียนกล่าว แต่เป็นธรรมดาว่าทั้งหมดต้วนหลิงเทียนก็คาดเดาไปจากข้อมูลที่ได้ฟังมาเท่านั้น อย่างไรก็ตามแม้จะเป็นการคาดเดาแต่ต้วนหลิงเทียนที่อิงตามข้อมูลทั้งหมดเชื่อมั่นว่าเขาต้องเดาได้ถูกแน่นอน หือ ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกำลังจะถอนรั้งสำนึกเทวะกลับออกมาจากป้ายหยกสะสมคะแนนเขาพลันสัมผัสได้ว่าอยู่ๆกลับปรากฏกลิ่นอายพลังลี้ลับขุมหนึ่งเริ่มแผ่ออกมาจากป้ายหยกสะสมคะแนนในมือเขา และทันทีที่กลิ่นอายพลังลี้ลับดังกล่าวแผ่ออกมามันก็ผสานเข้ากับสำนึกเทวะของเขาบางส่วนและเหมือนจะชี้นำสำนึกเทวะของเขาให้มุ่งหน้าไปทิศทางหนึ่ง กลิ่นอายพลังประหลาดนี่มันอะไรกันนะเหมือนจะชักนำให้ข้าไปทางนั้น ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าวในใจด้วยความสงสัย และในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกำลังคิดไปด้วยความสงสัยนั้นเองป้ายหยกสะสมคะแนนในมือเขาก็เริ่มทอแสงสว่างจ้าออกมา ขณะเดียวกันกับที่มีกลิ่นอายพลังลี้ลับเริ่มเอ่อล้นออกมาอีกรอบในหูต้วนหลิงเทียนก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นพอดิบพอดี ภายในแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับต่ำ หากเจ้าได้รับคะแนนสะสมถึง10แต้มแล้วเจ้าจักถูกนำไปยังวังจอมราชันอมตะที่ตัวข้าสร้างทิ้งไว้ภายในแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับต่ำแห่งนี้ทันที หลังเสียงดังกล่าวพูดจบคำมันก็เงียบหายไปโดยสมบูรณ์ราวกับไม่เคยดังขึ้นมาก่อน เสียงนี่มันหรือจะเป็นเสียงของจอมราชันอมตะสวรรค์ใต้ที่สร้างแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับต่ำทิ้งไว้ ต้วนหลิงเทียนคาดเดา วังจอมราชันอมตะหลังจากได้ครบ10แต้มถึงจะถูกนำไปงั้นเหรอเรื่องนี้ไม่เห็นมีใครเคยกล่าวเตือนไว้ก่อนเลยนี่นา ต้วนหลิงเทียนย่อมรู้สึกงุนงงสงสัยเรื่องนี้อยู่บ้างหรือนี่จะเป็นกฎอะไรบางอย่างของแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับต่ำแต่ต้วนหลิงเทียนก็รู้สึกว่าไม่น่าจะใช่ แต่ถ้ามันไม่ใช่กฎของแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับต่ำแล้วทำไมก่อนที่เขาจะเข้ามาเขาไม่เห็นเคยได้ยินเรื่องวังจอมราชันอมตะอะไรนี่มาก่อนเลยอีกทั้งไม่เห็นรู้ว่าหลังได้คะแนนสะสมครบ10แต้มเขาจะถูกนำไปยังวังจอมราชันอมตะที่ว่า หลังจากครุ่นคิดไปสักพักต้วนหลิงเทียนก็ยังคิดไม่ออกสุดท้ายก็เลยลองถามปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินดู แน่นอนว่าต้วนหลิงเทียนก็แค่ถามไปส่งๆ ไม่ได้คาดหวังอะไร ทว่าสิ่งที่ทำให้เขาต้องประหลาดใจก็คือเหมือนปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินจะล่วงรู้เสียอย่างนั้นแถมลาดูไม่ได้แปลกใจกับเรื่องนี้เลยบางทีจอมราชันอมตะสวรรค์ใต้ที่ว่าได้แฝงค่ายกลไว้อีกชุดที่จะมีอำนาจลบความทรงจำของผู้ที่เข้าไปในวังจอมราชันอมตะอะไรนั่น ทำให้แม้จะมีคนเคยเข้าไปในวังจอมราชันอมตะที่ว่าแต่พอกลับออกไปก็จะจดจำเรื่องราวในวังจอมราชันอมตะไม่ได้ จอมราชันอมตะที่ทรงพลังบางคนจะจัดตั้งค่ายกลจำพวกนี้ได้ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องแปลกอะไร แน่นอนว่าทุกคนก็แค่ลืมประสบการณ์เฉพาะจุดเท่านั้น ส่วนอะไรก็ตามที่เจ้าได้รับมาจากการเข้าไปภายในวังจอมราชันอมตะถึงเจ้าจะลืมไปแล้วว่าได้มายังไง แต่มันก็ยังเป็นของเจ้าอยู่ดี ปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินกล่าว หลังจากที่ข้าออกไปข้าจะลืมว่าเคยได้อะไรในวังจอมราชันอมตะมางั้นเหรอ ได้ยินคำพูดดังกล่าวของปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินลูกตาต้วนหลิงเทียนหดเล็กลงโดยพลันยังสูดลมหายใจเข้าด้วยความหนาวเหน็บเฮือกหนึ่ง เนื่องเพราะเขาฉุกคิดขึ้นได้ว่าหวงเจียหลงได้เคยกล่าวอะไรทำนองนี้ไว้แล้ว ในอดีตตอนที่แดนสวรรค์ใต้โบราณเปิดออกเหล่ายอดเซียนอมตะที่รอดกลับออกมา เหมือนจะสูญเสียความทรงจำไปบางส่วนและพบว่าอยู่ๆตัวเองก็ได้ครอบครองสิ่งของบางอย่างที่ไม่รู้ความเป็นมา ราวกับสิ่งของเหล่านั้นอยู่ๆก็ผุดขึ้นมาจากความว่างเปล่า กระทั่งบางคนหลังกลับออกมาก็พบว่าคะแนนสะสมของตัวเองเพิ่มขึ้นอย่างประหลาดโดยที่ไม่ทราบเลยว่าตัวเองได้คะแนนเหล่านั้นมาอย่างไร ดูเหมือนวังจอมราชันอมตะที่ว่าจะเกี่ยวข้องกับการสะสมแต้มให้ครบจริงๆให้ตายเถิดถึงแม้ข้าจะรู้เรื่องนี้ก่อนแต่สุดท้ายก็ไม่มีวิธีป้องกันเรื่องนี้เลยข้าไม่ชอบเลยหากตัวเองทำอะไรไปบ้างแต่ดันลืมมันทั้งหมด ต้วนหลิงเทียนบ่น เจ้าอาจจะจำไม่ได้ก็จริง แต่ก็ไม่ใช่ว่าข้าจะจำไม่ได้เหมือนเจ้าสักหน่อไม่ต้องห่วงหรอกหลังเจ้าลืมเรื่องราวไปแล้วพอออกไปแล้วข้าจะเล่าทั้งหมดให้เจ้าฟังอย่างละเอียดเอง ปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินกล่าว เอาแบบนั้นก็ได้ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าจากนั้นเขาก็เริ่มหันมองไปทางขวา นั่นเพราะเขาสัมผัสได้ว่ากลิ่นอายพลังประหลาดที่มารวมผสานเข้ากับส่วนหนึ่งของสำนึกเทวะเขามันกำลังชักนำให้เขาไปยังทิศทางดังกล่าว สมควรเป็นที่ตั้งวังจอมราชันอมตะมีแต่ต้องเก็บคะแนนสะสมให้ครบ10 แต้มก่อนถึงจะล่วงรู้ทิศทางที่ตั้งมันงั้นเหรอ ต้วนหลิงเทียนกล่าวพึมพำเบาๆไม่รู้ป่านนี้จะมีคนไปถึงวังจอมราชันอมตะอะไรที่ว่าแล้วกี่คน คนอื่นๆคงไม่เคว้งเหมือนข้าหรอกมั้งที่เดินไปทางไหนก็ไม่เจอใครตลอดเดือนและหากเดาไม่ผิดที่นั่นสมควรมีแต่ยอดฝีมือสินะ หลังได้พบเจอกับสุมาฉุนและตระหนักได้ถึงพลังฝีมืออันร้ายกาจของอีกฝ่ายต้วนหลิงเทียนก็ไม่กล้าดูเบายอดเซียนอมตะที่เข้ามาในแดนสวรรค์ใต้แห่งนี้แม้แต่น้อย สุมาฉุนจะอย่างไรก็แค่คนของขุมกำลังระดับ7ขุมหนึ่งเท่านั้น นอกจากมันแล้วสมควรมีอัจฉริยะจากขุมกำลังระดับ7อีกไม่น้อย และอัจฉริยะที่ขุมกำลังระดับ7คัดเลือกมาแล้วไหนเลยจะเป็นชนชั้นต่ำทรามได้แต่ละคนต้องมีพลังฝีมือกล้าแข็งเป็นธรรมดา ในบรรดาอัจฉริยะพวกนั้นน่าจะมีพวกที่พลังฝีมือไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าสุมาฉุนแน่นอนกระทั่งอาจจะมีคนที่เหนือกว่าสุมาฉุนอยู่ด้วยซ้ำครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็เริ่มออกเดินทางมุ่งหน้าไปตามการชี้นำอันสมควรเป็นทิศทางที่ตั้งวังจอมราชันอมตะทันที วังจอมราชันอมตะเนื่องจากเป็นสถานที่จอมราชันอมตะสวรรค์ใต้ตั้งใจทิ้งไว้ ต้องสมควรเป็นสถานที่ประเสริฐไม่น้อย นอกจากนั้นมองจากเงื่อนไขที่จอมราชันอมตะสวรรค์ใต้กำหนดไว้เขาก็รู้ได้เป็นธรรมดาว่าไม่ใช่ทุกคนจะได้ไปยังวังจอมราชันอมตะเพราะอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นคนที่มีพลังฝีมือพอตัวสามารถเก็บสะสมคะแนนได้ครบ10แต้มเสียก่อนถึงจะล่วงรู้ทิศทางงอไปยังวังจอมราชันอมตะดังกล่าว ดังนั้นในระหว่างงอเร่งรุดเดินทางในใจต้วนหลิงเทียนก็บังเกิดความคาดหวังกับวังจอมราชันอมตะไม่น้อย และในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกำลังเดินทางตามการชี้นำของพลังลี้ลับจากป้าย6สะสมคะแนนนั้นเอง บริเวณน่านฟ้าเหนือพื้นที่ใจกลางทะเลสาบอวินรายชื่อหนึ่งที่แต่เดิมรั้งอยู่ในอันดับที่6ก็หายไปจากตารางจัดอันดับอย่างกระทันหัน และเมื่อชื่อดังกล่าวหายไปรายชื่อที่อยู่ในอันดับหลังจากนั้นก็กระเถิบเลื่อนขึ้นไปอย่างพร้อมเพรียง สิ่งนี้ก่อให้เกิดความโกลาหลขึ้นทันที ชื่อที่หายไปดูเหมือนจะเป็นสุมาฉุนใช่ไหม มิผิดเดิมทีสุมาฉุนนั้นมีคะแนนสะสม8แต้มและรั้งอยู่ในอันดับที่6แต่ตอนนี้ชื่อของมันหายไปแล้ว อะไรสุมาฉุนตกตายไปแล้วงั้นเหรอ สุมาฉุนผู้นั้นสามารถเก็บคะแนนได้8แต้ม ก็มากพอจะบอกให้รู้ว่ามันมิใช่คนธรรมดาแต่ตอนนี้กลับตายตกไปแล้วหรือ มิใช่คนธรรมดาสหายท่านไม่รู้จักสุมาฉุนหรือเจ้านั่นมันห่างไกลจากคำว่าคนธรรมดาหลายขุมเลยล่ะ มันเป็นอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในประวัติศาสตร์นับพันๆปีของตระกูลสุมาที่เป็นขุมกำลังประเภทตระกูลระดับ7ช้าก่อนสุมาฉุนมิใช่ว่ามันเข้าใจความลึกซึ้งลมกรดของกฎแห่งสายลมด้วยหรือไรแต่คนเช่นมันกลับถูกผู้อื่นฆ่าตายไปเนี่ยนะ